อ๋อเหรอ งั้นเธอกินข้าวโพดนั่นได้ละกัน อ๋อบางทีช็อกโกแลตอาจจะทำให้มันอร่อยก็ได้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เออ มันไม่อร่อยเลย มันไม่เข้ากันสุดๆ เธอกำลังทำอะไรนะซูซี่ ฉันจำได้ว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้จากข้าวโพด เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการเม็ดข้าวโพด ส่วนที่เหลือก็โยนทิ้งไปเลย
Oh.
แล้วทำไมเธอต้องใช้กระทะด้วย เธอยังคิดไม่ออกอีกเหรอ ฉันกำลังจะทำป๊อปคอร์น วิธีทำก็แค่อุ่นเม็ดข้าวโพดให้สุก โอ้มันบินว่อนไปเลย ฉันไม่คาดไว้เลย แล้วก็เสร็จแล้ว เจ๋งสุดๆ นี่เป็นความคิดที่ดีมาก ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องชอบ ฉันชอบข้าวโพดในรูปแบบนี้มากกว่า ยังขาดไปก็แค่ช็อกโกแลต แต่ฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ สวยงามมาก ช็อกโกแลตมันลงตัวสุดๆ และตอนนี้จานของฉันก็พร้อมแล้ว เอาล่ะ รสชาติของมันสุดจะบรรยายเลย ฉันอยากกินเพิ่ม เพิ่มอีก